เริ่มต้นด้วยอัตราส่วนนะครับ ชื่อบทมันคือฟังก์ชันนะ แสดงว่ามันจะเรียนลึกกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้น part แรกจะมาที่อัตราส่วนก่อน ฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องอ่าสามเหลี่ยมใช่ไหม สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มีด้านอยู่สามด้าน อ่า สิ่งที่เราจะต้องได้ใช้ก็คือไอ้คำว่า ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดใช่ไหมครับ อ่า ฉะนั้น เนี่ยสมมุติว่าครูเรียกว่ามุมซีตาอยู่นี่นะครับ นี่ซีตาอยู่นี่ มุมตรงข้ามคือมุมนี้ ถูกไหม มุมชิดคือมุมนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เขาบอกว่าไซน์ก็คืออะไรครับ ไซน์คือข้ามฉากก็คือ b ส่วน c พวกเราจำด้านซ้ายได้ไหม จำได้หมดเนาะ ไซน์คือข้ามฉาก cos คือชิดฉากก็คือ a ส่วน c นะครับ อันนี้ความรู้เดิม tan คือข้ามชิดก็คือ b ส่วน a อ่าจะเห็นว่าเราเน้นที่ไซน์ cos tan เพราะว่าถ้าเรารู้สามตัวแรกปุ๊บ a cosec sec cot ก็คือส่วนกลับครับอ่าฉะนั้นเราจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ คือเน้นที่สามตัวแรก cosec sec cot ก็คือกลับเป็นอะไรครับ ก็ c ส่วน b c ส่วน a แล้วก็ b ส่วน a เนี่ย อย่างนี้เป็นต้นเนาะอ่าอ้าวอันนี้คืออันเดิมนะ อ่า ทีนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปต่อไป อ่า มีคำว่า co-function อ่า co-function อ่า มันพูดถึง มันพูดถึงมุมตรงข้ามที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเดียวกันนะครับ ก็คือ sin ซีตาเท่ากับ cos มุมตรงข้าม เอาเรียกง่ายๆ เช่น สมมติว่าครูมีมุมมุมอย่างนี้นะครับ รูปที่เราคุ้นเคยนะ อ่า รูปหกสิบสามสิบนี่แหละ หกสิบสามสิบนะครับ อ่ะ ด้าน ด้านทั้งสามยาวเท่าไหร่บ้างนะครับ ใครอ่า ใครที่จำความยาวด้านของรูปต้นแบบได้ หกสิบสามสิบ ด้านนี้ยาว
หนึ่ง
อ่า หนึ่งนะ สั้นหนึ่ง อ่า สั้นหนึ่งยาวสอง ที่เหลือคือรูทสาม อ่า โอเคไหมครับ ฉะนั้น อ่า ครูถามว่าไซน์หกสิบคืออะไร ถ้าดูจากรูปนะครับ ไซน์หกสิบคือข้ามฉาก ก็คือ รูทสามส่วนสอง ใช่ไหมครับ อ่ะ มันเท่ากับคอสอะไรพอดี นักเรียนดูรูปของมุมตรงข้าม มันก็เท่ากับคอสสามสิบพอดี เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือมุมตรงข้ามเนี่ย ค่าไซน์ของมุมนี้จะเท่ากับค่าคอสมุมตรงข้าม โอเคไหมครับ รวมถึงอะไรครับ ถ้าเรามีไซน์สามสิบ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือหนึ่งส่วนสองเท่ากับอะไรพอดีครับ เท่ากับคอสหกสิบนี่แบบนี้ ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้เอาไว้เปลี่ยนมุมให้เป็นมุมเล็กๆนะครับ มุมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสามสิบ หกสิบก็ได้นะ มันอาจจะเป็นมุมอื่นๆก็ได้ เช่น ดูนะครับ ดูในตัวตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติของ co-function นะ เป็นมุมตรงข้ามของสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับที่อยู่บนรูปตัวกัน อย่างเช่น ไซน์สามสิบเท่ากับ cos หกสิบอันนี้โอเคมองออกไหมมุมตรงข้าม ไซน์ห้าสิบเท่ากับ cos สี่สิบอันนี้ อันนี้อันนี้มองออกไหมครับ ก็ตรงข้ามกันนะครับ cos สามสิบแปดเท่ากับไซน์ เอ๊ะรู้สึกว่าอันนี้อาจจะ อันนี้อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะ ลองเรียนว่าเป็นที่ถูกคือเลขอะไรครับ อ่ะคิดช่วยครูหน่อยเช็คช่วยครูหน่อยมุมตรงข้าม
ห้าสิบสอง
อ่าใช่ใช่มันคือมุมห้าสิบสองนะครับอ่าถูกต้อง อ่านอกจากไซน์ cos แล้วก็จะมีอะไรครับ tan กับ cot อีกนะครับเช่น tan ห้าสิบก็เท่ากับ ไอ้ cos cos cot แปดสิบก็เท่ากับ tan สิบเนี่ยตรงข้ามกันนะครับ tan สิบห้าก็เท่ากับ cot เจ็ดสิบห้าก็ตรงข้ามกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ใช้ตัวไซน์กับ cos นะครับอ่าอันนี้คือรีวิวความรู้เดิมนะครับทีนี้ตรงที่เราจะได้ใช้เป็นฐานของมห้าแล้วก็คือตารางนี้นะครับเขาเรียกว่า อ่า อัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมมาตรฐานคำว่ามุมมาตรฐานคือมุมที่มันเป็นมุมอย่างง่ายก็คือสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบนะครับของมปลายเรามุมมันจะ กว้างกว่านี้มันจะมากกว่านี้แต่ว่ามันก็จะมาจากพวกนี้แหละมาประกอบกันนะครับเช่นมันอาจจะเป็นมุมหนึ่งร้อยยี่สิบนะมุมหนึ่งร้อยยี่สิบมุมหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอันดับแรกครูจะพาเราทวนก่อน อ่าครูถามว่าไอการจำค่าไซน์คอสแทนของเรานี่จำจำโดยใช้วิธีไหน ใช้รูปภาพแบบนี้ไหมครับ
นิ้วค่ะอ่ะ
เออนิ้วบอกอ๋อนิ้วนี่มันมาทีหลังนะนิ้วมันเป็นเหมือนกับเทคนิคมาทีหลังจริงๆถ้าเราเข้าใจรูปภาพเนี่ย เวลาเธอไปแก้ปัญหาระยะทางความสูงมันมองง่ายมากนะครับฉะนั้นอันดับแรกก่อนครูจะให้ดูรูปสี่ห้าสี่ห้า สี่ห้าสี่ห้ามันเป็นรูปหน้าจั่วอันนี้มองออกเข้าใจใช่ไหมครับหน้าจั่ว หน้าจั่วก็คือสั้นหนึ่งยาวหนึ่งรูทสอง เนี่ย เอ้ยอ่าโอเคด้านข้างยาวหนึ่งยาวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือคือรูทสองถามว่า ถ้าครูคูณสิบเข้าไปมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ สิบอันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ นี่สิบรูทสองเหมือนยืดเอ่อยืดรูปให้ขยายขึ้นสิบเท่า อันนี้เราให้ฟังนะไอเดียง่ายคือ หนึ่ง หนึ่งรูทสองนะครับฉะนั้น เวลาครูถามสี่สิบห้าคือคอลัมน์ตรงตรงกลางนี้เนาะอ่ะไซน์สี่สิบห้าก็คือ คือเท่าไหร่ครับอ่ะจากรูปอ่ะลองดูจากรูปนะยังไม่ดูตารางนะลองดูจากรูปนะครับ ไซน์สี่สิบห้าเท่ากับ อ่ะไหนลองตอบมาสิ ดูรูปตารางเอาไว้ก่อน สักคนสักสองคน ไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับข้ามฉาก
รูทสองส่วนสองค่ะ
หนึ่ง เอาดูรูปดูรูปดูรูปดูเราใช้รูปใช้รูป ถ้าจากรูปนี้ครับถ้าจากรูปนี้ก็คือ หนึ่งส่วนรูทสองใช่ไหมเนี่ยคือให้ให้จำค่าได้ให้ใช้ค่าให้เป็นทั้งสองแบบนะครับบางทีแบบนี้ง่ายบางทีก็แบบในตารางง่ายนะครับทีนี้หนึ่งส่วนรูทสองเนี่ยเขาก็เลยเอารูทคูณเข้าทั้งบนและล่างเพื่อให้รูทไม่ติดเพื่อให้ส่วนไม่ติดรูทใช่ไหมครับ มันก็เลยจะกลายเป็นรูทสองส่วนสองโอเคไหมมันก็เลยกลายเป็นที่มาในตารางนี้นะครับนี่ค่าไซน์ค่าคอสเท่ากันอ่ะค่าแทนค่าแทนเป็นเท่าไหร่ครับค่าแทน ค่าแทนก็คือข้ามชิดก็เป็นหนึ่งนะครับนี่ อันนี้คือของเดิมเนาะ อ่าทีนี้ ไอ้ที่เราจำมุมหกสิบ สามสิบกูจะให้รู้ที่มาด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าเราจำเฉยหกสิบ สามสิบเนี่ยมันมาจากเขาแบ่งครึ่งรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าง่ายๆคือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะมีมุมแต่ละมุมมันขนาดกี่องศาครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งรูปเนี่ย ครับ หกสิบใช่ไหมครับ หกสิบเนาะ อ่าฉะนั้นอ่าครูจะลองให้มันยาวด้านละสอง เพราะว่าครูจะได้แบ่งรูป แบ่งครึ่งรูปเป็นรูปนี้เพื่อให้เราพิจารณาด้านมันนะครับนี่ โอเคไหมให้ยาวด้านละสองทั้งสามเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราแบ่งครึ่งปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นว่า อันนี้ยาวหนึ่ง อันนี้ยาวสองที่เหลือคือเนี่ย ที่เหลือมาจากไหนครับ เรียนรู้ไหมว่ารูทสามมาจากไหน ก็มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับคือเอากำลังสองลบกันนะครับนะแบบนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าด้านสั้นยาวหนึ่ง เอ้ยด้านสั้นหนึ่งด้านยาวสองที่เหลือคือรูทสามนะครับนี่ด้านสามด้านนี้นะ ฉะนั้นเวลาจำเนี่ยถ้าเราเข้าใจรูปภาพเนี่ยเราก็ดูรูปก็ได้เราเชื่อไหมของครูนี้ ครูจำอัตราส่วนเนี่ยโดยใช้รูปภาพมาตั้งแต่มสองถึงมมสี่มห้ามห้าครูค่อยมาจำแบบมือที่เขาเรียกว่าเทคนิคฝ่ามืออรหันต์เนาะจำนะครับอันนั้นแล้วแต่เรานะตามความถนัดฉะนั้น ถ้าครูถามว่าไซน์หกสิบคืออะไรครูก็ดูมุมนี้ เห็นไหมครับไซน์คือข้ามฉากก็คือ รูทสามส่วนสองก็ตอบอันนี้เลย คอสคือชิดฉากก็ตอบหนึ่งส่วนสองนะครับแทนคืออะไร แทนคือ รูทสามนี่ก็ตามนี้นะครับ เนาะหกสิบก็กลับเป็นมุมด้านบนนะครับฉะนั้นอันนี้ครูไม่ซีเรียสมากคิดว่า เราพอจะทวนของเดิมได้อยู่นะครับเป็นพื้นจากมอต้น ฉะนั้นที่เราจะเช็คกันวันนี้นะครับเป็นโจทย์ ทบทวนการแทนค่านะครับเช็ค operation เนาะ ข้อนี้น่าจะได้อยู่แล้ว ไม่ทำนะครับครูจะให้เราลองทำข้อสองเลย อ่าโอเคลองมาดูข้อนี้ด้วยกันนะครับ อ่าเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับมี เอ ซี บี เป็นมุมฉากแล้วก็มี เอ ซี ยาวสี่สิบองศายาวสี่หน่วย อ่าเขาถามว่า ถามว่าอะไรเนี่ยถามว่า เอ บี อ๋อถามว่า เอ บี กับ บี ซี ยาวเท่าไหร่อืม อืม จริงๆ อันนี้มันจะคล้ายๆกับปัญหาระยะทางและความสูงเนาะ อ่ะ นักเรียนตอบเท่าไหร่ ลองให้ลองเช็คดูก่อน เอาแบบไหนก็ได้นะครับ ของครูไม่ฟิก คือเราทำไงก็ได้ขอให้ตอบได้ว่า A เล็กกับ C เล็กมันยาวเท่าไหร่ เนี่ย เรารู้ว่าอันนี้หกสิบ แล้วก็อันนี้คือ อันนี้สามสิบ อันนี้คือหกสิบครับ อ่ะ ลองดูซิ เดี๋ยว มองตอบได้ไหม น่าจะมองตอบได้นะ จริงๆมองตอบได้เลย อ่า เดี๋ยวครูจะลองฟังคำตอบจากเพื่อนเราสักคนสองคนนะครับ ว่าคิดยังไง มา คนแรก คนแรก คนแรก
สามกับห้า
อ่า โอเค กอไก่นะครับ กอไก่บอกว่าอะไรยาวสามนะครับ อะไรยาวสาม A เหรอครับ
เอสาม
อ่า โอเคนะ
เอสามซีห้าอาจารย์
A สาม สี่ ห้า เอา ลองดูนะ อืม ขอไข่ อืม เราจะนึกถึงรูปสามสี่ห้าใช่ไหม เอ๊ะ แต่ว่ามุมนี้เป็นมุมหกสิบสามสิบนะ อ่ะ ขอไข่ มา ตอบมาอีกครับ นี่แหละ ตอบให้ไม่เหมือนกันมันค่อยสนุก จะได้ดูว่าอะไรเออ หลุดเลขตรงไหนนะครับ อ่ะ ฝั่งผู้ชายบ้าง สักคนหน่อย อะไรครับ
เอ่อ A ได้ สี่ส่วนรูทสามครับ
A เท่าไหร่นะครับ
สี่ส่วนรูทสาม
สี่ส่วนรูทสาม อันนี้เสียงใครนอเนี่ย เสียงใครครับ
พงศพัฒน์ครับ
พงศพัฒน์เนาะ โอเค แล้วก็ B ยาวเท่าไหร่ครับ B
C C ครับ เอ่อ
อันนี้คือ B ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค ต่อไป A A ยาวเท่าไหร่ครับ A
เออเออเป็นงนะครับ
ครับครับ ได้ อ่า เริ่มน่าสนใจแล้ว ข้อขอมีรูท ข้อแรกเป็นจำนวนเต็มนะครับ แต่เพื่อนๆคิดตามว่ามันเป็นยังไงนะ
เออผมได้ A B ได้แปดส่วนรูทสามครับแล้วก็ได้ได้ B C เป็น สี่ส่วนรูทสาม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ A B คือ อ๋อ C A B คือค่า C ใช่ไหมครับ อ่า C
A B ใช่ครับ
C อ่า C คือแปดส่วนรูทสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า เออ น่าสนใจ เลขเป็นคนละแบบเลย อ่า A เล็กยาวเท่าไหร่นะ
A เล็กได้สี่ส่วนรูทสามครับ
อ่ะโอเค อ่ะมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับต่างนี้มีไหมคอควาย อ่ะโอเค มางั้นมาเฉลยกัน ก็จริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นเลขอืมจริงๆถ้าถ้าเป็นข้อแรกเนี่ยข้อแรกของข้อแรกเนี่ยของใครครับ ฮัลโหล อ่ะไม่เป็นไรเราเฉลยนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือถ้าเป็นสามสี่ห้านะมันจะเป็นมุมสามเจ็ดห้าสิบสามนะครับมันมันจะ มันจะต้องเป็นมุมสามเจ็ดห้าสิบสามแต่ว่าข้อนี้มันเป็นหกสิบสามสิบฉะนั้น นักเรียนจะคิดแบบใช้ไอ้ไซน์คอสแทนก็ได้หรือเนี่ยครูแนะตรงนี้นะนักเรียนจะใช้รูปต้นแบบก็ได้คำว่ารูปต้นแบบคือเธอจำด้านด้านของมันเมื่อกี้นะครับ หกสิบสามสิบที่ครูเขียนให้เนี่ย ด้านต้นแบบมันยาวเท่าไหร่บ้างครับ เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมครับ ด้านต้นแบบยาว สั้นหนึ่งยาวสองที่เหลือคือรูทสามนะครับด้านสั้นคือตรงข้ามมุมสามสิบสั้นหนึ่งยาวสองที่เหลือคือรูทสาม ฉะนั้นข้อนี้เราเขียนด้านต้นแบบไว้ ใกล้ๆนะครับ อ่ะเขียนด้านต้นแบบไว้นะครับคือตรงนี้ยาวหนึ่งสั้นหนึ่งยาวสองที่เหลือคือรูทสามอันนี้คืออัตราส่วนมันเนาะ เราจะมองเป็น x เลยก็ได้คือด้านนี้ยาว หนึ่ง x ด้านนี้ยาว สอง x ด้านนี้คือรูท สาม x นะครับแล้วก็ไปเทียบกับ ด้านที่มันให้มานะครับฉะนั้นข้อนี้สามารถคิดได้ง่ายก็คือยังไงครับ เราก็จับอะไรครับจับ รูท สาม x เท่ากับสี่ฉะนั้น x คืออะไร x คือสี่ส่วนรูทสามได้แล้วนะครับอ่าฉะนั้นข้อนี้ก็จะก็จะได้ว่าอะไรครับดังนั้น ด้าน a เล็กก็คืออะไรครับ ก็คือ หนึ่ง x ถูกไหมครับก็ตอบสี่ส่วนรูทสามอ่าด้าน b เล็กคืออะไรครับ b เล็กก็คือ สอง x นะครับก็เท่ากับแปดส่วนรูทสามนั่นเอง อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยข้อแรกอาจจะโดนหลอกตรงมุมนะโอเคเหมือนกันไหมนี่อ๋อโอเคก็ถ้าข้อนี้ก็จะตอบขอไข่นะครับ แต่ถ้าเป็นช้อยจริงมันน่าจะให้ส่วนไม่ติดรูทนะครับฉะนั้นอาจจะต้องจัดเป็นอะไรครับ สี่รูทสามส่วนสามกับแปดรูทสามส่วนสามนะครับ อ่ะโอเค คนอื่นว่าไงบ้าง ตามทันเนาะ อ่ะนี่ข้อที่น่าสนใจทีนี้ อ่าเริ่มมานะครับ part นี้นะครับ part นี้จะเน้นการวาดรูปเดี๋ยวครูคงพาทำถึงข้อสี่พอนะครับเดี๋ยวต่อไปให้นักเรียนไปลองทำมานะครับ เน้นวาดรูปแล้วก็ลงด้านจำไว้ว่า ถ้ามันบอกฟังก์ชันมาแค่เพียงแค่หนึ่งอันนะครับเราจะรู้ด้านสองด้าน รู้สองด้านมันจะหาด้านด้านที่สามได้เสมอนะครับฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยนักเรียนดูครับ เขาบอกค่า tan มาใช่ไหม tan คือสี่ส่วนสามนักเรียนก็วาดรูปสมมุติครับ วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็สมมติมุม B มา เป็นเพียงแค่รูปสมมุตินะครับฉะนั้น B อยู่ไหนก็ได้ครูก็เอา B ไว้ข้างล่าง อันนี้คือมุม B นะฉะนั้นจาก tan B คืออะไรครับ Tan B คือ สี่ส่วนสาม นักเรียนเอาอัตราส่วนไปลง ลงด้านทั้งสามเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ไอ้คำว่า tan เนี่ย tan มันคืออัตราส่วนของอะไรหารกันครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ฉะนั้น tan คือ ข้ามส่วนชิดนะครับ อ่า ก็จะยาว ก็จะยาวสี่ อันนี้ก็ยาวสามนะครับ อ่า ทีนี้โดยพีทาโกรัสนะครับ โดยพีทาโกรัส สาม สี่อยู่ด้านข้าง ด้านที่สามยาวเท่าไหร่ครับ โรเทต โอ้ ทำไมห้อง ห้องเราเงียบ
ห้า
<laughs> ห้า ห้านะ ห้านะครับ โอเคไหม แต่อย่าระ ระวังโดนหลอกนะ บางคนมาสาม สี่ ห้า อย่างนี้ไม่มีนะ อันนี้ขัดแย้งไหมเนี่ย แบบนี้ผิดนะ เพราะว่าด้านต้อง ต้องยาวที่สุดนะครับ ถ้าสาม สี่ ห้า คือสาม สี่อยู่ด้านข้างนะครับ อ่า โอเค พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ ก็เราถามอะไรครับ จึงได้ sin sin A ลบ sin B ใช่ไหมครับ อ่า ก็แทนค่าเลย sin A ลบด้วย sin B นะครับ เน้นคุณเน้นคือแทนค่าจากรูปนะครับ ฉะนั้นจากรูปนี้ sin A A คือมุมไหนเอ่ย A ก็ต้องเป็นมุมข้างบนนะครับ นี่ อ่ะ sin A เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ นึกมา ครูเขียนให้ อ่ะ บอกมาเดี๋ยวครูเขียนให้ ตามพวกเราว่า
สามส่วนห้า
อ่า โอเค ถูกต้องครับ สามส่วนห้า ลบด้วย sin B sin B คือ สี่ส่วนห้า อืม ก็ตอบอะไรครับพวกนี้ ลบหนึ่งส่วนห้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นถามอาจจะบางคนอาจจะบอกว่า เออ ทำไมถามง่ายจังครับ มันก็ง่ายจริงๆนะครับ ถามง่ายเกินไป มิดเทอมอย่างนี้คงไม่ถามใน test เนาะ อันนี้ทวนให้เราให้เห็นว่า เออ มันต้องมีการวาดรูป แล้วมันต้องมีการเช็คด้าน นั่นคือบาง บางทีเนี่ย ด้านมันอาจจะเป็นด้านเลขที่ไม่ลงตัวก็ได้ เป็นรูทก็มีนะครับ อ่า อันนี้คือแนวนะ ทีนี้ข้อที่สี่ อ่า ดูนะครับ คล้ายๆกันนักเรียนดูนะ มันจะไล่ระดับมา เมื่อกี้บอก tan B มาวาดรูปลงด้านปุ๊บหาได้หมดเลย ฉะนั้นมันจะถามไซน์ก็แทนอะไรถามได้หมดนะครับ เพราะว่าเรารู้สามด้านแล้ว ทีนี้ข้อต่อมาดูนะ ให้ C เป็นมุมฉาก เอ๊ะ แสดงว่ามันคือ มันคือคล้ายๆกันเลยครับนักเรียน แต่ว่าพวกเราจะลงรูปยังไง ถึงจะลงด้านได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าไซน์คอสเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ตรงเนี้ย นี่ ฉะนั้นที่น่าคิดคือ ตรงนี้จะทำยังไงกับมันดี ถึงจะหาไซน์ A หรือหาคอส B ได้ อ่ะ พวกเราคิดว่าทำไง
เปลี่ยนเอ่อ cos B เป็น sin A ครับอาจารย์
เปลี่ยน cos B ให้เป็น sin A เพราะว่าอันนี้เปลี่ยนได้เพราะว่าใช้สมบัติอะไรครับ
เอ่อ cofunction หรือเปล่าครับ
อ่า co-function ถูกต้องเยี่ยมนะครับ เพราะว่าคือถ้าเราวาดรูปนะครับ ถ้า A อยู่นี่ถูกไหม B ก็เป็นมุมข้างบน เพราะว่าโจทย์ข้อนี้บังคับเราว่า C เป็นมุมฉากนะครับ ต้องรู้นะ ถ้าไม่รู้เราจะ ถ้าคือข้อนี้ถ้าไม่รู้ว่า C เป็นมุมฉากมันจะทำงี้ไม่ได้นะครับ แต่ข้อนี้รู้ว่า C มุมฉากก็บังคับว่า A B คือตรงข้ามกันนะครับ ฉะนั้นจากรูปนี้ co-function sin A เท่ากับอะไรนะ sin A เท่ากับ cos B นะครับ ฉะนั้นโจทย์เราก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น sin A บวกสามอะไรครับ cos B เราเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า เป็น sin A อันนี้คือลูกเล่นของการถามนะ ก็เท่ากับสองส่วนสาม นี่แบบนี้ครับ อ้าว sin A มีกี่ที่เนี่ย มีหนึ่ง หนึ่งกับสาม รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น สี่
สี่
อ่า เป็นสี่ sin A นะครับ สี่ sin A เท่ากับสองส่วนสาม ฉะนั้น sin A มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็หารด้วยสี่ตลอด ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ จริงๆมันคือสองส่วนสิบสองเนาะ แต่ว่าตัดทอนเป็นเท่าไหร่ครับ sin A ก็คือเศษหนึ่งส่วนหก นี่แบบนี้ครับ ได้แล้ว อ่ะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ไหน อันนี้ อันนี้เริ่มต้นมาให้พอสมควรแล้ว เหลือตรงตอบ นักเรียนว่า คิดว่าควรตอบอะไร แต่ว่ายังไงอย่าลืมเช็คตัวเลขช่วยกันด้วยนะครับ เราก็ต้องเอาไปลงด้านอย่างที่ครูบอกไงคือ step แรก step แรกคือใช้เสมอคือวาดรูปลงด้านทั้งสามนะครับเขาเรียกว่าอัตราส่วนด้าน ดังนั้นข้อนี้เรารู้ว่าไซน์คือหนึ่งส่วนหกใช่ไหมครับ ก็เติมไซน์คือข้ามฉากใช่ไหมก็เติมหนึ่งเติมหกครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ นี่พีทาโกรัสทำยังไงนะ เวลาหาด้านที่สามก็คือ เอากำลังสองลบกันแล้วก็รูทเนาะ แต่ว่าวิธีตรงอาจขอเขียนวิธีตรงให้ดูเราเราอาจจะรู้แหละ แต่ว่าเผื่อนะครับ เผื่อเผื่อว่า เผื่อสงสัยว่าทำยังไง ก็มันก็คือการสมมุติว่าถ้าอันนี้มันยาว x ใช่ไหม x มันยาวเท่าไหร่ แล้วทำอย่างนี้ครับ เราก็ทำหนึ่งกำลังสองบวกกับ x กำลังสองเท่ากับหกกำลังสอง อันนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ x ก็คือรูทสามห้า อันนี้คือที่มานะ ที่มาของด้านนี้นะครับ เนี่ย อย่างที่บอกคือในสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเราดูด้านทั้งสามเนี่ยตอบได้หมดครับ มันจะถามอะไรก็ได้นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ ข้อสุดท้ายของข้อนี้นะครับ ก็จะตอบว่าอะไรครับ อ่ะ จึงได้นะครับ จึงได้ สิบแปด ใช่ไหม สิบแปด เดาว่าทำมาเพื่อให้มันตัดนะครับ ถ้าโจทย์แนวนี้ cos A sin B ก็แทนค่าลงไป อ่ะ cos A จากภาพมีค่าเท่าไหร่ครับ ครูจะใส่เป็นวงเล็บนะ cos A นี่คือ sin B นะ อ่ะ สองค่า cos A cos คือชิดฉาก อ่า สักคนหน่อยครับ ตอบช่วยคุณหน่อย ดูภาพเป็นหลักนะครับ รูท
รูทสามสิบห้าส่วนหก
อ่า โอเค ไซน์ B
รูทสามสิบห้าส่วนหก
อ่า เท่ากันใช่ไหมครับ นี่พอดี จากนั้นพอเราคูณกันนะครับ มันก็จะเป็น สิบแปด คูณกับอะไร สามสิบห้า ส่วนด้วย สามสิบหก นะครับก็
สามสิบ
อ่า ปรากฏว่ามันตัดพอดีใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คืออะไร ก็คือ
สิบเจ็ดจุดห้า
อ่า สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ หรือ สามสิบห้า ส่วนสอง นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือทวนวาด
อาจารย์คะ อีกสามนาทีหมดเวลานะคะ
โอเค ครับ อ่า พอดีแหละ ก็ ก็หมดถึงข้อสี่พอดีนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทวนความรู้เดิมนะ ฉะนั้น part แรกเนี่ยครูอยากให้เราไป ไปลองทำนะ ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ